ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tenorshare คุณรู้สึกเหมือนกันกับฉันไหม รู้สึกหงุดหงิดกับการอัปเดตส่วนใหญ่ใน iOS 26 Beta ใหม่ มีข้อผิดพลาดที่อธิบายไม่ได้อยู่เสมอ เช่น เครื่องร้อนเกินไป ค้าง แบตเตอรี่หมดเร็ว เป็นต้น ดังนั้นในวิดีโอนี้ ฉันจะแชร์วิธีคืนค่า iOS 26 กลับไปเป็น iOS สิบแปด อย่างปลอดภัย มาเจาะลึกกันเลย ขั้นตอนที่จำเป็นก่อนการคืนค่า iOS 26 กลับไปเป็น iOS สิบแปด หากต้องการดาวน์เกรดโทรศัพท์ของคุณ คุณต้องทำตาม สี่ ขั้นตอนเหล่านี้ ปิดใช้งานคุณสมบัติค้นหาของฉัน สำรองข้อมูล iPhone เปลี่ยนกับ iOS 26 เป็น iOS สิบแปด จากนั้นกู้คืนข้อมูล ตอนนี้คุณต้องจัดการกับ Find My ก่อน เพียงไปที่บัญชีของคุณในการตั้งค่า ค้นหาของฉัน จากนั้นปิดการใช้งาน เราจำเป็นต้องปิด Find My เพื่อป้องกันไม่ให้ติดขัดในระหว่างกระบวนการสำรองข้อมูลและดาวน์เกรด และปิดการล็อกการเปิดใช้งานหลังจากดาวน์เกรด จากนั้นสำรองข้อมูลของคุณ การดาวน์เกรดจะส่งผลให้คุณสูญเสียข้อมูล หากคุณมี iCloud คุณสามารถสำรองข้อมูลทั้งหมดบน iCloud จากนั้นคุณสามารถกู้คืนข้อมูลโดยตรงจาก iCloud หลังจากการดาวน์เกรด หากคุณไม่มีพื้นที่ iCloud มากเพียงพอ ขอแนะนำให้สำรองข้อมูลของคุณโดยใช้ iTunes มันครอบคลุมมากกว่า และคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินสำหรับมัน แต่คุณจะต้องแก้ไขไฟล์สำรองข้อมูลบนคอมพิวเตอร์ของคุณ หลังจากการดาวน์เกรด ดังนั้นอย่าลืมสำรองข้อมูลทั้งหมดก่อนการดาวน์เกรด เปลี่ยน iOS 26 เป็น iOS สิบแปด ด้วย Reboot ตอนนี้มาดูในส่วนของการลดระดับกัน วิธีง่ายที่สุดคือใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Reboot ซึ่งมีความปลอดภัย และเฟิร์มแวร์ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการ ก่อนอื่นให้เชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณกับคอมพิวเตอร์ จากนั้นเปิด Reboot และเลือกดาวน์เกรด ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ที่สอดคล้องกับคำแนะนำของซอฟต์แวร์ ประโยชน์ของการใช้ Reboot คือสามารถจับคู่เฟิร์มแวร์ที่ได้รับการรับรองโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยขจัดความเสี่ยงจากแพ็กเกจที่ไม่ได้รับการรับรอง มีความปลอดภัย และไม่มีข้อผิดพลาดเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีอื่น เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วโปรดให้แน่ใจว่าได้สำรองข้อมูลให้เสร็จสิ้นก่อนเริ่มกระบวนการดาวน์เกรด จากนั้นคุณสามารถเริ่มกระบวนการได้ภายในไม่กี่นาทีโทรศัพท์ของคุณจะกลับมาเป็น iOS สิบแปด อีกครั้ง หากคุณต้องการเรียนรู้วิธีการดาวน์เกรดโดยใช้ไฟล์ ไอ พี เอส ดับเบิลยู เราจะแสดงขั้นตอนต่างๆให้คุณดู แต่โปรดทราบว่าการดาวน์เกรดโดยการใช้ไฟล์ ไอ พี เอส ดับเบิลยู จะซับซ้อนกว่า มาดูกันดีกว่าว่าจะทำอย่างไร เปลี่ยน iOS 26 เป็น iOS สิบแปด ด้วยไฟล์ ไอ พี เอส ดับเบิลยู ขั้นแรกคุณต้องเปิดเว็บไซต์ ไอ พี เอส ดับเบิลยู ดอท มี และค้นหาไฟล์ iOS สำหรับรุ่น iPhone ที่คุณต้องการ จากนั้นดาวน์โหลดไฟล์และรอให้กระบวนการเสร็จสมบูรณ์ หลังจากนั้นให้กลับไปที่ iTunes หรือ Finder ให้กดปุ่ม Shift ค้างไว้ คลิกคืนค่า iPhone จากนั้นเลือกไฟล์ ไอ พี เอส ดับเบิลยู ที่คุณดาวน์โหลดยืนยันการคืนค่า และ iPhone ของคุณจะถูกลดระดับลงมาเป็นเวอร์ชันที่คุณดาวน์โหลด หลังจากการลดระดับแล้วโทรศัพท์ของคุณจะได้รับการคืนค่าเป็นการตั้งค่าจากโรงงาน กู้คืนข้อมูล iPhone ของคุณด้วย iTunes มาเริ่มกระบวนการกู้ข้อมูลกันเลย หากคุณได้สำรองข้อมูลของคุณโดยใช้ iCloud คุณสามารถเข้าสู่ระบบบัญชีของคุณและกู้คืนได้ หากคุณสำรองข้อมูลของคุณโดยใช้ iTunes เมื่อคุณใช้ iOS 26 และตอนนี้โทรศัพท์ของคุณกลับมาเป็น iOS สิบแปด แล้ว คุณจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หากไม่พบโทรศัพท์ของคุณใน iTunes ให้เชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง กดปุ่ม Win และ R ค้างไว้เพื่อเปิดกล่องโต้ตอบและพิมพ์อักขระเหล่านี้ จากนั้นไปที่ Apple Mobile Sync และเปิดโฟลเดอร์สำรองข้อมูล การสำรองข้อมูลที่เราสร้างขึ้นควรเป็นข้อมูลล่าสุด โดยพิจารณาจากเวลาที่แก้ไขล่าสุด เลื่อนลงไปด้านล่างสุด แล้วค้นหา Info เปิดด้วย Notepad กด Ctrl และ F เพื่อเปิดแถบค้นหา จากนั้นค้นหาคำว่า Product คุณจะเห็นรุ่นผลิตภัณฑ์ หากคุณดาวน์เกรดจาก iOS ยี่สิบหก ระบบจะแจ้งว่าเป็น iOS ยี่สิบหก ให้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันที่คุณดาวน์เกรดมา แตะ Ctrl และ S เพื่อบันทึก ตอนนี้เราสามารถกลับไปที่ iTunes และเริ่มกระบวนการคืนค่าได้ เราจะเห็นว่าโทรศัพท์ของคุณได้รับการคืนค่าเป็น iOS สิบแปด แล้ว คลิกคืนค่าข้อมูลสำรอง และเลือกข้อมูลสำรองที่เราเพิ่งแก้ไข iTunes จะเริ่มกระบวนการคืนค่า และ iPhone ของคุณจะรีสตาร์ท อดทนรอกระบวนการกู้คืน เมื่อการคืนค่าเสร็จสมบูรณ์ โทรศัพท์ของคุณจะถูกคืนค่าเป็นสถานะก่อนหน้า คราวนี้แอปรูปภาพและข้อมูลอื่นๆของคุณทั้งหมดได้รับการคืนค่าแล้ว คุณสามารถดูในการตั้งค่าว่า iPhone ของคุณได้รับการคืนค่าเป็น iOS สิบแปด เรียบร้อยแล้ว หากคุณมีคำถามใดๆ แสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้เลย หากสิ่งนี้มีประโยชน์โปรดกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับที่มีประโยชน์เพิ่มเติม หรือลองดูวิดีโออื่นๆของเรา แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ